คำเตือน รายการนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเหมาะกับเด็กที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่ควรทำตาม อย่าดราม่า
ก็กราบสวัสดี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม มาวันนี้ผมพกทุนมา 10,000 บาท กับเกม Queen of Bunny ไป ตอนนี้เป็น200นะครับ ไปเลยทุกคน Let's go คิวดอกนี้ช่องหนึ่ง ไป scatter โอ้ทุกคน bet 200นะ เอาเปิดมาเข้าเลย อะไรวะเนี่ย เอาไงดี มีให้เลือก อ่ะผมอยากเตือนผมว่า เอาดีแล้วกันไป เฮ้ย นิ่งสนิท เฮ้ยห้าหมุน กูเลือก10หมุนทำไมวะเนี่ยกูจะเลือกห้าหมุนไปแต่เมื่อกี้จบเลยนะ เออมาละจังหวะนี้ หมุนมาทีเดียวโอเคไม่มาช่องแรก เฮ้ยคน โอเคดอกนี้ ไม่ไหล ยังไงไวโอ้โหเคดอกนี้เต็มช่อง เคไปอีก แต่ผมว่าอย่างน้อยนะ เป็น200สามพันที มาทุกคนเดี๋ยวเข้ามา เพิ่งมาเองนะ เข้าเลย ไปต่อ โอ้ไปไหม เค ไปทุกคน ก็ใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะ ผมจะปักหมุดไปที่ ใต้คอมเมนต์นะ ดอกนี้300ไปต่อไหมไม่ต่อนะ โอ้สองตัวอีกแล้วยังไง จัดหนักๆหน่อย อยากเห็นอยากเห็นสองตัวอีกแล้ว ต่อไปคิว ยังไง ไปต่อ ยังไง ไปต่อทุกคน จังหวะนี้250ไม่มีตัวจ่ายต่อนะ ไปเรื่อยๆตอนนี้ A K ไหม ไม่มี K ช่อง2ไป A ช่อง1ช่อง2ไม่จ่ายไม่ได้อะไรจ่ายมานะ ไป อุ้ย ตกใจหมด หรือว่ามาอีกแล้ว ไม่มาคิว เฮ้ย มาตอนนี้300 K เป็นช่อง500ไม่ค่อยไหลเลยทุกคน combo ไม่โหดเลย combo โหดมาหน่อยสิ อุ้ยจังหวะนี้ scatter หล่นอีกแล้ว มา วันนี้ผมเอาอันนี้แล้วกัน เพราะว่าหมุนแม่ง ก็ไม่ค่อยจ่ายอยู่ดีนี่ละเป็นไงล่ะวู้3,000โอ้โห มา
มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ผมพกทุนมา10,000 บาทนะอันนี้คือทุนมาอีกโอ้6,000 9,000แล้วอุ้ยต่อไปโอ้มาอีก15,000ทุกคนนะ big win
20,000
โอ้แต่วันนี้ผมได้กำไรมาอีกนะ
เอาเลย
อีก10,000 บาททุกคน
นี่ถอนแล้วนะหมดนี่ถอนแล้วนะ
ไปละ จังหวะนี้เหลืออีก2หมุนทุกคน bet 200
โอเคผมนี่นะ ถอนนะครับผมจังหวะนี้
ไปละใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะผมไปละไปเจอกันนะทุกคนถ้าก็ใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะ ผมจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะไปละไปเจอกันทุกคนผมไปละใครจะอยู่ก็อยู่ละ